เป็นทั้งนักปั้นดารามือทองเป็นทั้งผู้จัดละครและล่าสุดเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรก็เปิดตัวอีกครั้งในฐานะ ซีอีโอ เจ้าของบริษัท A Entertainment จำกัด A Entertainment ซึ่งตั้งใจจะผลิตงานด้านบันเทิงอย่างครบวงจรโดยเริ่มต้นจากการปั้นนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ออกสื่อโซเชียลโดยเอ ศุภชัยเปิดใจว่าตอนนี้พี่เอได้ปั้นเด็กๆ7คนคืออูกิตติพล ทิพยทยารัตน์ซึ่งมีผลงานละครเรื่องกลเกมรักทางช่อง 3แล้วก็มีองศาทีทัศน์คุ้มเมือง อเล็กซานเดอร์โบแมนสองคนนี้ร้องเพลงเก่งต่อด้วยมอดกฤติเดชภูภัทรธราวุฒิดลนพดลทิพวัฒน์ทาคิอ่องละออและเลโอนาโดซุนโดซึ่งแต่ละคนทั้งเป็นนักแสดงและร้องเพลงได้ดีพี่เอส่งทุกคนไปเรียนเพิ่มเติมให้มีความสามารถหลากหลายด้านครบเครื่องทุกอย่างแล้วตอนนี้ก็ได้ชิมลางให้ร้อง cover เพลงเพื่อเตรียมออกช่อง YouTube TikTok IG Facebook อะไรต่างๆให้โซเชียลนำทางเพื่อให้เป็นที่รู้จักตอนนี้พี่เอตั้งใจลุยงานเต็มที่เดินทางตลอดไปคุยกับช่องทีวี SBS ที่เกาหลีไปดูคอนเสิร์ตเกาหลีที่ญี่ปุ่นอาจจะเป็นโปรโมเตอร์ติดต่อคอนเสิร์ตมาจัดที่เมืองไทยก็จะคิดและมองการขยายงานในมุมธุรกิจที่หลากหลายขึ้นพี่เอขอฝากบริษัท A Entertainment เป็นบริษัทที่พี่เอตั้งใจทำจริงๆให้เป็นบริษัทบันเทิงที่ครบวงจรกับเวลา30 กว่าปีที่พี่เอสะสมประสบการณ์ในวงการบันเทิงพี่เอตั้งใจว่า entertain คืออาชีพหลักของพี่เอที่ผสมผสานกับธุรกิจเพราะฉะนั้นพี่เอขอฝากช่อง A Entertainment ของพี่เอด้วยนะคะและท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางผู้บริหารบริษัทโคริเน็ตเวิร์ก KORI Network คุณชาแดคิมและเทอุงพัก CEO แหนมรณเดชวงศาโรจน์ที่ปรึกษาด้าน entertainment content ของ KORI Network ที่สนับสนุนสถานที่ถ่ายทำในครั้งนี้และจะเป็น partner ในการทำคอนเทนต์ต่างๆในช่อง A Entertainment ต่อไปในอนาคตด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะพี่เอ ศุภชัยกล่าวในที่สุด